เลยอ่ะ วินอ่ะ
ทางนี้ทางนี้
ไม่รอเลยอ่ะ
อุ๊ย
อ้อยเสรีภาพนะฮะ
ฟ้ามืดแล้วอ่ะ
กลัวปะล่ะฮะลุยเลยฮะ
เฮ้ย creeper
ไหน creeper ไอ้ creeper ต้อนรับนะฮะอ่าไม่กลัวนะฮะต่อย creeper กันเลยนะฮะ
ใจเย็นนะฮะมันเข้ามาแล้ว
ฟันมันเลย
กลัวปะฮะ
นี่แน่
จ้า
นี่แน่ ระวังมันจะบืมก่อนถึงครับผม
อ่าเรียบร้อยฮะเราเราเป็นฝ่ายชนะนะฮะ
โอ้ ไปต่อครับ
อ่าเดินไปเลย มันเป็นไฟอ่ะนี่อะไรฮะเป็นทางนะฮะ
อ่านี่ไง
เป็นทางนะฮะ
ทางนี้เลย
ซากปรักหักพัง โอ้ไม่มีอะไรเลยนะฮะเป็นทางหลอก
อะไรวะ
ว้าวสวยจัง
ตานะ
อุ้ย
รอด้วย ฮะ
Turn off the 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 อะไรวะมองไม่เห็น
รอด้วย ครับรอด้วยครับ ไม่รอตากล้องเลยนะฮะ
โอ้ยอ่านไม่ทัน
เอาก็ใช้เคลปีนขึ้น
ตามหมอทัน
ฉันคือ creeper
ไปสิฮะ ไหน creeper ไป
อุ้ย creeper สองตัวเนี่ย
ยังไง
ไม่ไม่ใช้ clay ปีนไปเหรอฮะ
ปากซ้าย โอ้ยนั่นเป็นหลุมเลย
เราเอามาทำเราเอา clay มาทำให้เป็นก้อนนะฮะแล้วเราก็ปีนไปดูนะฮะ
เย่
เออสังเกตว่าคุณ
เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง
สังสังเกตนะฮะว่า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 ตัวฮานี่จะมีอยู่ทั่วไปนะฮะ
ใครยิงวะ อาย
อ่าคุณวินฮะไม่อ่านป้ายเหรอฮะ อ่าเขาบอกว่า ถึงที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ
เอ้ยนี่อีกนี่อีกนี่อีกโอ้ย
โอ้ย creeper เล่นหลังนะฮะ
อุ้ย
skeleton ด้วยฮะ
เลือดเหลือครึ่งหัวใจ
โอ้ย skeleton ซอมบี้นะฮะโอ้ย
อา จออุ้ยใครฟันวะ
skeleton นะฮะ โอ้ย skeleton
อ้าว
ไปฟันกันเองทำไม
ใครฟันอ่ะ ไอชิคเก้น
ไปฟันกันเองอ่ะ
ใครฟันกันเองเหรอ
ปาก็ฮะ
จำไว้เลยนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกดึงมานะฮะ
ไป
ต้องดึง
พีพี
ห่วยโอ้ของหมดเลย
อ๋อยังมีอยู่
ของยังอยู่
ยังมีอยู่ครบนะฮะ
เฮ้ย
มาแล้วฮะ skeleton มานะฮะ
ติดบั๊กอีกต่างหากงูให้ตายสิ
ไปคะ ไปสิฮะออย
ของยังอยู่เนี่ย
ไปเก็บมาเลยฮะ ผมกำลังขึ้นไปอ่านป้ายนะฮะเขาบอกว่าถึงวิหารพระอาทิตย์นะฮะ
อ้าว
ไปเลยฮะ ไปเก็บของแล้วเราจะได้ไปต่อกันนะฮะอ่ารอก่อนนะฮะเพื่อนผมบักนะฮะคุณท่านท่านวินเขาบักนะฮะ อ่าต่อนะฮะ
ไป
ต่อนะฮะ
ปวดไม่ดูตาม้าตาเรือครับ
<laughs> อ๋อคุณคุณปักเขาหวดไม่ดูเลยนะฮะ
ของหายหมดตัว
โอ้เป็นรูนะฮะ creeper ระเบิดเมื่อกี้นะฮะเป็นรูเบอเริ่มเลยนะฮะ
เอ๊ะแป๊บนะ
ใครเอาที่ขุดไปวะ
เจอ skeleton อะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ
มันเอาไปหมดเลยอ่ะ
วิน เอา
สังเกตนะฮะว่าแมงมุมกับ skeleton นี่จะเยอะมากนะฮะ
จอบขวานอ่ะ
โอ้ยแมงมุมเอ้ยปักฮะข้างหลังมีแมงมุมฮะ
ไม่หาย ไม่มาอีกแล้ว
skeleton ด้วยฮะ
ไหนอ่ะ
น่ะแมงมุมนะฮะ
โอ้ย
แมงมุมฮะ ฆ่ามันฮะ
โอ้ย
หวดฮะหวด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 ไปต่อนะฮะเราเราอยู่ตรงนี้นานไม่ปลอดค่อยปลอดภัยนะฮะ
อาวิน
เราอยู่ตรงนี้นานไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะฮะ
จอบอ่ะ
รีบไปเถอะฮะเราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้นะฮะ
ก็ให้ไปแล้วนี่
ขวานน่ะ
รีบเข้ามาเถอะฮะ ขวานอยู่นี่ฮะ
หมดแล้วไม่มีแล้วอยู่กับเขาอ่ะ
ขวานกระเด็นอยู่นี่ฮะ ขวานกระเด็นอยู่นี่ฮะ อ่านั่นแหละฮะ
นั่นแหละ
เก็บไปเลยนะฮะ
ไอ้เม้งมันเอาไป
เอ่อเมื่อเออ
แอปเปิลก็หมดตัวเลย
เผอิญว่าผม อ่า เอา เอา เอาแอปเปิลไปนะฮะ มีนะฮะ
เอาแอปเปิลไป
ผมมีแอปเปิลอยู่สามอันนะฮะ อ่าเอาไปฮะ
แอปเปิลสองอันนะ
เอาแอปเปิลไปให้หมดเลยฮะ ผมกินขนมปังก็ได้ฮะ มังสวิรัตินะฮะ
ขนมปังเหลือซะเอ้ยชิบ เอ้าเฮ้ย
โอ๊ย เอาตัวรอดนะฮะ เจอเครนะฮะ
ขนมปังหายไปสอง
เคร เป็นทางมืดๆนะฮะ เจอทองนะฮะ
โอ้ยไปไม่ได้เลย
เจอทองอันหนึ่งนะฮะ อ่า เดินต่อนะฮะ มาทางนี้ถูกเหรอฮะ เครนะฮะ เจอมีอะไรข้างในล่ะฮะ โอ้ เอาเคลมาบังเงี้ยผมจะเปิดยังไงล่ะฮะ อ่า ได้มานะฮะ ลงต่อนะฮะ เจอน้ำฮะ
ไปไหนกันหมดฮะ
ไม่ใช่ฮะ ผมเจอน้ำฮะ เอา เอาไงต่อดีฮะ ไปทางไหนต่อดีครับ
อ๋อ
อ่า จะ จะ จะลงเหรอฮะ เช้าแล้วฮะ
ตาย
หวดมันเลย นี่แน่กระจาย
สั้น
อ่า ขึ้น ขึ้นบนไหมฮะ ขึ้นบนไม่ได้นะฮะ ต้องลงอย่างเดียวนะฮะ ลงเลยนะฮะ ลงมาเลยฮะ
ใครอะไร
ลงมาเลยครับ โอ้ย
ไหนวะ
ลงมาเลยฮะ ลงมาสิครับ
ลงไปชิ
ลง ลงเลยนะฮะ
เสียงอะไรวะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงฮะ เสียง
ลงไงน้อง
เสียงมัน เสียงมันแบบว่าอะไรอ่ะ มัน มันจะมาขอยาพาราเรากินนะฮะ
เอามันเดินอ้อมได้ด้วย
เนาะ งงนะ
อ้าว
เจอนี่นะฮะ มาเป็นน้ำเลยนะฮะ ลงมาสิครับ เอ่อ มีทางลงด้วยนะฮะ ลงไปเลยนะฮะ แบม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  อ่า โอ้เจอทาง อ๋อ ข้างบนมีทางนะฮะ ขึ้นไหมครับ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย creeper ไป
โอ้โอ้
มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยกุญแจอะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
creeper ไอ
แล้วมันบึ้มแต่แมปไม่พังอ่ะ
อ่า ก็ล็อก map ไว้ไงฮะ ทรายทั้งนั้นเลยนะฮะ
โดนล็อกแมป
อ่า อย่า อย่าพึ่งนะฮะ ลอง ลองขึ้นไปข้างบนก่อนไหมฮะ
The Key to Life
อุ้ย แมงมุมนะฮะช่างมันนะฮะ
แจแห่งชีวิต
มันไม่ทำร้ายเรานะฮะ
The Key to Death
โอ้ยโอ้ย
ความตาย
ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ซอมบี้
เพื่ออะไร
โอ้ย map
โอ้ยแมงมุม
map map ผม bug นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ขอ ขอออกเข้าใหม่ฮะ map bug นะฮะ อ่า มานะฮะ
โอ้ไม่นะ
มานะฮะ อ่า map ก็มาแล้วนะฮะ
เจ๋ทางคุ้นๆนะทางเนี้ย
อ๋อ จะไปทางไหนนะฮะ จะไป life หรือว่า death ฮะ
ออนไลน์มาสิไม่อยากตายเหรอครับ
อ๋ออ๋อโอเคนะฮะ โอ้ยมันนะฮะ
ขุดลงมาแล้วอ่ะ
เจอเคลไหมฮะ
ว่องๆเลย
มีเคลไหมฮะแถวนี้
นี่ ลงมา เย้ย
ลงไปเลยนะฮะ แถวๆนี้มีเคลให้มั่งไหมฮะ
เอา มีทางแยก
อ่าตรงนี้มีทางอะฮะ ลองเข้ามาดูซะหน่อยนะฮะ ค้างอีกแล้วนะฮะ เอา
ไปสิครับ
ออกกลับมานะฮะ อ๋อมีเรือให้นะฮะ แต่ไม่น่าจะใช่ทางนี้นะฮะ รู้สึกว่าเราจะข้ามอะไรมาหรือเปล่าฮะ
เอามีเรือนะ
เหมือนจะข้ามอะไรมานะฮะ
ดึงเรือมาก่อน
ไม่น่าจะใช่นะฮะ อ่า หยิบเรือนะ อ้าววิน
โอ้ไม่น่าจะใช่ทางนี้ อะไร
เอา เอาธนูมาจากไหนอะ
ฮะเอาก็เก็บมาตั้งนานแล้วเก็บตั้งแต่อยู่บนเรือนู่นน่ะ
อ๋อ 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 ใช่ใช่ลืมไปเลย ลืมไปว่ากล่องวินมีธนู
อะไรครับ เมงละเมอ
ไปต่อนะฮะ มีแต่เรือนะฮะ ตรงนี้ก็มีเรือเหมือนกันนะฮะ
เจอน้ำอีกแล้ว
ตรงนี้ก็มีเรือนะฮะ
เอาปลาเก็บเรือไปครับ
อ๋อ ลง ลงเลยไหมฮะ
จะได้มีเรือข้างหน้า
ลองลงไหมฮะ ลองไปทางนี้เลยนะฮะ เจอแมงกะพรุนนะฮะ อ๋อ เจอแมงกะพรุนนะฮะ อ๋อ ไปไหนต่อฮะมา
เราอย่าเพิ่งใช้เรือดีกว่าเยอะ
ไม่มีไม่ ไม่มี อ๋อ ไม่มีป้ายอะไรบอกไว้เลยนะฮะ เฮ้ย เคร เครนะฮะ ขุดเครนะฮะ
เก๋แล้ว
มีทองหนึ่งอันนะฮะ เสียงดังว่ะ เสียงดังอ่ะ
ตุ้ม
เสียงมันดังตุ้มๆอะฮะ
ตุ้ม
เสียงดังอ่ะ วินเขารู้วินมีธนูนะฮะ เอาลูกธนูไปเลยนะฮะ
อืม
เอาลูกธนูไปนะฮะ
ไหนอ่ะ
เข้า เข้าตัวไปแล้วฮะ ขึ้นไปเลยฮะ โอ้ยรำคาญเสียงน้ำว่ะ รำคาญเสียงน้ำอ่ะ แม่งดังจ๋อมจ๋อมจ๋อม
จะถึงแล้ว
มีเรืออีกแน่เลยฮะผมว่า
โอ้มีตู้ด้วย
เรือใช่ไหมฮะ
เรืออีกแล้วอะ
แสดงว่าเขาให้เราไปทางนู้นแน่เลยนะฮะ ไปกันเลยนะฮะ เอาเรือหาย เรือ เอาผมผมกินขนมปังนะฮะ ไม่ใช่เรือนะฮะ อ๋อ ขับเรือนะฮะ
ไอ้ อุ้ยเร็วมาก
ไปนะฮะ
มันนะมัน
ผมไปแล้วนะฮะ
มาทางไหนต่อแล้วครับเนี่ย
ก็ตรงทางไปเลยฮะ
นี่เหรอ
ตรงไปเลยฮะ
อ้าวเม้งหายอะ
อ่ากำลังลงไปอยู่ฮะ เรือมันบังคับยาก
อยู่ไหนกันหมด
ลงมาแล้วฮะ ลงมาแล้วฮะ อ้อย เรือหมุนน่ะ
ก็นั่งเรือทำไมอะเดินยังไวกว่าอีก
นั่นสิฮะ เรือบังคับยากนะฮะ อู้มึนหัวนะฮะ
โอ้เป็นทางเลย
รอด้วยฮะ รอด้วยฮะ แมงกะพรุนนะฮะไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ
โอ้โอ
ถ้ามันต่อยเราเมื่อไหร่
ซอมบี้ครับ
ต่อยมันสิฮะ
ชิดฮะชิดชิดหายฮะชิดหาย
อ่าอ่าวินฮะอ่าตรงนี้มีทางนะฮะ
โอ้ชิด
สำสำรวจนะฮะ
ทางนี้ซอมบี้นู่นน่ะ
ลอง ลองลองลองสำรวจดูนะฮะ
เจอมาเลยมาบวกกัน
ลองสำรวจข้างๆทางดูนะฮะ เผื่อเจออะไรนะฮะ
อาจารย์
อ๋อ ก็
เจอ
ลองสำรวจข้างทางดูเรื่อยๆนะฮะ
ตาย ดาบทองหมดอย่างไว
เจอเคลนะฮะ
เจอเกย์อีกแล้ว
อ่า เคลมีทองนะฮะ ไปฮะต่อฮะ
เสียงนี้คุ้นๆนะ
อ่าฮะ
เป็นเสียงแมงมุม
โอ้ไม่น่าใช่เสียงอ่าตรงนี้มีทางขึ้นด้วยนะฮะลองไหมฮะ
เอาคุณปักต้องหายไปแล้ว
ไปแล้วฮะไปดีแล้วฮะ อ่าแถวๆนี้ก็ เป็นห้องโง่ๆนะฮะอ่าซึ่งไม่มีอะไรนะฮะหลอกตาเราเฉยๆอ๋อมีเคลนะฮะ
ต้อง แล้วก็เจอคุณทองหลอกอีกแล้ว
มีมีทองนะฮะ ปะฮะลงฮะ
ลงเลยครับ
ลงเลยฮะ เอ้านี่นี่เราเดินย้อนสอนมา ถูกแล้วเนาะ
เปล่าทางนี้แหละถูกแล้ว
ใกล้มืดแล้วฮะ นาฬิกาบอกนะฮะ วิ มี redstone ไม่มีเลยฮะแถวๆนี้มาเจอนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะทางนี้มันเป็นทางนะฮะลองอ๋อมี clay นะฮะ ขุด clay นะฮะอ่ามีทองหนึ่งอันอีกแล้ว
เจอทองอีกแล้วสิ
มีทองหนึ่งอันนะฮะ
ไป
เผื่อเจอเผื่อเจอทองอีกอันแถวๆนี้นะฮะจะได้เป็นไอ้นี่ได้นะฮะ
บันไดมาขาดหายนะ
อุ้ย ทางขาดขาดฮะ
อ๋อ
จะขึ้นยังไงเนี่ยฮะโอ๊ยตากล้องตกนะฮะ ไฟไม่แรงนะฮะโอ๊ย ตกอีกแล้วนะฮะ
ทางไหนอ่ะ
อ่าขึ้นได้นะฮะ อ่าขึ้นได้นะฮะ ขึ้นสิฮะ
ทางนี้ไง
โอ๊ยตกอ่าพิธี
เออ
ตากล้องตกอีกแล้วอ่ะ <laughs> เอาตกโอ้โอ้เอาตกอ่าชั้นล่างเลยนะฮะ อ่าพิธีกรขึ้นไม่ได้นะฮะอ่าตากล้องเขาตกยุบเลยนะฮะ โอ้ยติดนะฮะ
ขึ้นมาอย่าง
กำลังอยู่ฮะ
หายไปไหนกันหมดครับ
ยอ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  ขึ้นไปเลยฮะ
โอ้เช้าพอดีเลย
อ่าใกล้ผมว่าใกล้มืดแล้วนะฮะ เพราะดูจะพระอาทิตย์นี้เที่ยงแล้วนะฮะ
มีเรือ
เรืออีกแล้วฮะ
แบบ
เอาเรือไหมฮะ
เอาอ่ะผมผม
ใช้เรือสิครับ
อ่าใช้เรือนะฮะ
เรือพอดีฮะ
ไปกันเลยนะฮะ
เก็บมาจากหลายๆที่
เกียนนะฮะ เอาเรือแตกเรือแตก อ่าวินวินลองลองดูข้างหลังนะฮะเหมือนอนุสาวรีย์กูล็อกเซิร์ฟเราเลยนะฮะ
ไหน
นั่นอะ
ก็เจ๋ง
แต่เผอิญว่ามันสั้นนะฮะช่างมันนะฮะไปกันต่อ ตามตามแท่ง redstone ไป
สั้น แต่นิ้วด้วน
ทางนี้ฮะวินฮะ มานี่เลยฮะ
ไปสิฮะ
ทางนี้ฮะมี redstone ฮะ โอ้ โอ้ยเรือแตก อ่าเดินนะฮะ
อ้าว เดินทำไมล่ะครับ
เรือแตกฮะ
อ๋อ
เรือมันแตกนะฮะ อ่ามีทางเข้านะฮะ
จอดเรือไว้
อ่าไปนะฮะต่อ
ป้า
โอ้สีดำกับสีขาวนะฮะ
เออรอคุณปัก
สีขาวกับสีดำนะ อ่าเดินทางไหนดีฮะ สีดำท่าทางจะเดทนะฮะ
รอปักก่อนสิปักหายอ่ะ
เรียกมาเลยฮะดึงมาเลยฮะดึงมาเลยฮะ
อ้าว ทิศหาย
อ่าดึงดึงมาเลยฮะดึงมาเลยฮะ
ดึงมา
อ้าย อ้าว
ช้าอ้าวหาย
อ่า
หนักเลยฮะหายไปแล้ว
โอ้ยค้างเลยฮะ อ่า ลองเรียกใหม่สิฮะ
เอา หาย
ลองเรียกใหม่
มานี่เลยนะ เอา ปิดอีก
ไปไหนอะ
มานี่
อ่ามานะฮะ
ตายแล้ว
อ่าสองทางนะฮะไลท์กับเดนนะฮะชิดขวาไว้อะชิดซ้ายนะฮะ
เราเดินเราเดินเดส
นี่ฮะนี่ฮะทางนี้ฮะ อ่า มีอ่ากัน power นะฮะไม่ได้ช่วยเลยนะฮะ แล้วก็มีแอปเปิลนะฮะฝั่งนี้ อืมบะชิดชิดชิดซ้ายนะฮะ ชิดซ้ายนะฮะ
อ้าวที่แอปเปิลละเก็บนะครับ
อ่าแน่นอนฮะแน่นอนฮะ
แอปเปิลเก็บไปแล้ว
แน่นอนฮะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เม้งไวนะฮะ
ไม่ไวแต่วินจะตายครับ
อ่านี่ฮะเราเราเจอทองฮะมีป้ายเขียนไว้ด้วยฮะเอาไงดีฮะ เอามีป้ายเขียนฮะ
โอเคครับผมไวมั่ง
ไอเอามาฮะ
ฮะ
แลกแอปเปิล
อ่า
อ่ะเอาไป
วินวินอ่ะท่านวินเอาทองไปนะฮะ
แลกแอปเปิลนะแลกแอปเปิล
เอาเอาปักคุณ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 ปักเอาทองไปนะฮะอ่ามันมันมี
เฮ้ย
อะไร
อยู่สามมันมีอยู่สามกุญแจใช่ไหมฮะเอาไว้คนละอันเลยฮะ แล้วเราจะไปกันยังไงล่ะฮะลองอ่านป้ายดูนะฮะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เดิน